หวงแหละดูออก โตโน่ออกอาการแบบนี้ หลังณิชาถามหวงไหมเวลาแต่งตัวเซ็กซี่ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เรียกว่าแฟนคลับนั้น ตามจิ้นตามเชียร์ให้เป็นคู่จริงมานานแล้ว สำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน กับนางเอกสาวณิชาณัฐนิชา ที่นับวันยิ่งดูเหมือนจะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ช่วงหลังๆสาวณิชาณัฐนิชา โตเป็นสาวเต็มตัว เริ่มเซ็กซี่ถี่ขึ้น เห็นชัดจากการลงภาพโชว์ผิวสวยๆในอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ งานนี้ทำเอาหนุ่มโตโน่คอมเมนต์ออกอาการหวงว่า ขออนุญาตไม่กดไลค์นะครับ เล่นเอาโดนแซวกันไม่จบ ทำให้ล่าสุดในไลฟ์ที่ทั้งคู่คุยกัน โชว์ความมุ้งมิ้งกินข้าวกันไปคุยกันไป ก็มีแฟนคลับส่งคำถามมาถามว่า โตโน่หวงไหมเวลาณิชาแต่งตัวเซ็กซี่ เล่นเอาหนุ่มโตโน่ไปไม่เป็นเก็บทรงไม่อยู่ ออกอาการเขิน ก่อนจะอ้อมแอมตอบว่ายังไง เราตามไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่า
หึ
เอาดีเด้อมา
โตโน่เข้ามาเร็ว หรือนี่ค่ะเชิญผิด โอ้ เครื่องมันหนีออกจากบ้านเหรอ
ใช่เมื่อกี้ไป เอาเชือกมาเพิ่มแล้วก็ให้ช่างมาทำพรุ่งนี้
อ๋อเขาหนีออกแล้วอีกแล้วเหรอ
ใช่หนีทุกวันเลยครับ
เมื่อกี้เลยเหรอพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ใช่ตอนแบบ จะตกฟ้าร้องหนักๆว่าเสียงฟ้าร้องอะครับ อืม ผมไม่รู้เลยไม่ต้องไลฟ์ไม่ได้โกนหนวดไม่
นี่ฉันกำลังกินยั่วทุกคนอยู่วันนี้แม่ทำขนมจีนน้ำเงี้ยว
เออ นี่แม่น้อยทำยำมะม่วง ใส่ปลาร้า
ว้า
ตัวนี้กินคนเดียวเกือบหมดเลย
กินไหม อือหือ
แล้วก็หิวข้าวเดี๋ยวคงจะหาอะไรกินก็ ที่ตาไปทำขนมอะไรอ่ะที่คุณโบ ไม่รู้ว่ายังเหลือไหมเดี๋ยวลองเดินไปดูไอ้บลูเบอร์รี่ชีสเค้กอะไรนั่นน่ะ เรียกไม่ถูก
บลูเบอร์รี่ชีสพาย นี่ค่ะเป็นคนทำหน้านั้นน่ะ
อร่อยไหมถามพี่โน
เหลือไหมอ่ะ ณิชาเป็นคนทำนะ
ต้อง
หืม
มันอยู่บ้านนานเกิน
เหนื่อยกับ
ว่ายน้ำก็ไม่ได้ฟิตเนสก็ปิดเออ
กินขนมจีนน้ำเงี้ยวหมดแล้ว ต่อไปเราจะมากิน
นี่ยัง
อร่อยไหม
เพิ่งเอาเข้าปากร้อง
ณิชาเป็นคนณิชาเป็นคนกวน คุกกี้กับ กับเนย แล้วก็เป็นคนตักคุกกี้กับเนยใส่แล้วก็เป็นคน ตัก
จะทำทุกอย่าง
ตักราด
ไม่ฟังบอกว่าไม่ใช่ฟังเป็นคน
ชีส แต่ฟังเป็นคนกวนชีสไงแต่พี่เป็นคนตักชีส เมื่อกี้มีคนบอกอยากกินโดนัทอันนี้ด้วย
ปวดแขนเลยเมื่อวาน
โตโน่ดู
แล้วต้องไลฟ์เนื่องในโอกาสอะไรเนี่ย
ไม่มี อยากกินยั่วทุกคน
เหงาเงี้ยเหรอ
อืม เดี๋ยวให้ทุกคนเห็นว่าเป็นโดนัทนุ่มนิ่มที่น่ากินมากนะคะ
โอเคเห็นหน้าอายาแล้วเวลาโดน
ชื่อร้าน Love Lay นะคะ
ปกติฟังทำแบบเมื่อกี้เราจะไม่เห็นหน้าอายา
ชื่อร้านอะไรนะครับ
Love Lay
บอกพี่โรโชว์บุ๊กด้วย
โตโน่โชว์บลูเบอร์
ห้าแสน ปะ
เฮ้ย เอาไปทำอะไรอ่ะ
กับต้นไม้ อร่อยมากครับผมขอรีวิวอะไรนะครับบลูเบอร์รี่ชีสพาย
รีวิวบลูเบอร์รี่ชีสพายของณิชาเร็ว
กับผมครอบครัวของณิชานะครับ
ยก ยกไหมคนดูด้วย
นิชา ปางเอิร์สนะครับโบนะครับรสชาติค่อนข้างจะ
ต้องตา
ต้องตัด หอม กรุบกรุบ
กรุบกรุบ นี่ณิชากำลังจะกินโดนัท
ว่าในจอของณิชาหน้าต้องมันใสสว่างนะทำไมของโน่มันมืดมนจัง
เพราะว่าณิชาใส่ฟิลเตอร์ค่ะ
ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
มีที่จิ้มสองอันโตโน่ใส่ฟิลเตอร์เป็นหรือเปล่า
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
มีฟิลเตอร์สวยๆหรือเปล่า เอาโตโน่ไม่ใส่ฟิลเตอร์ดู อย่าหาทำ นี่นะคะ เฮ้ย นี่คือฟิลเตอร์ของโตโน่เหรอ ฮะ จิ้ม
ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับโควิด กระทบหนักมากไหม
โตโตโน่อ่านเม้นต์หน่อย
ได้ได้ได้เลย เดี๋ยวก่อนผมอ่านเม้นต์ผมขอเลือกฟิลเตอร์ก่อนนะครับ
ฟิลเตอร์แมว
ไม่ไม่อันนี้น่ารักเกินไป ว่าอันนี้แหละเหมาะผม โฮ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 
เดือจัง
อย่าถือสาผมนะครับเพราะว่าผมอยู่บ้านมานานมากแล้วแล้วก็ ไม่ได้คุยกับใครเลยนอกจากแม่กับน้องสาว
ใส่แว่นทำไม
เอ้า ออกสื่อออกสื่อต้องดูหล่อหน่อยเออ แล้วก็มีปัญหากับเขี้ยวเงิน นะครับหมาผมตอนนี้มีความรักนะครับ รัก
อืม
หมาในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งผมยังไม่รู้ว่าหมาตัวนั้นเนี่ยมันชื่อว่าอะไรรู้แค่ว่ามันตัวสีดำแล้วว่าเจ้าของเนี่ยผมสั้น ชอบจูงมาหยอกมันที่รั้ว จนตอนนี้ พอมันรักมันก็เลยพยายามไปหาหมาตัวนั้น
อืม
โดยการหนีออกจากบ้านตลอดเวลา ครับ ไม่ว่าจะซ่อมเอาตะข่ายมากันเอามายังไงมันก็กัดออกไปได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียนจบ อะไรมา ฉลาดเหลือเกิน
พี่โน่มีคนบอกว่า อยากเห็นตา
เฮ้ยมันเปลี่ยนแว่นได้ด้วย อะไรนะ
มีคนบอกอยากเห็นตาท่านออก
เดี๋ยวผมให้ดูมันครับ นี่ เดี๋ยว ชอบใครอ่ะ หลงรักใคร นี่ครับบิดขี้เกียจโชว์ นะครับซึ่งก็ เข้าใจนะเวลาที่คนเราแบบ มีความรักมันก็เป็นอย่างนี้แหละ หมาก็คงไม่ต่างกัน
คุณเป็นคนมีสไตล์นะคะ
ครับ ทำไมมันมีให้เลือกน้อยจังอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่มนุษย์ล่องหนผมเป็นมนุษย์ล่องหน
เคี้ยวข้างรักพี่หมีบอก
เหรอ เอ้ยหมีเอ้ยไม่ได้ซ้อมว่ายน้ำเลยอ่ะ แล้วก็ เปลี่ยนแว่นได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่คือวิธีเปลี่ยนแว่น เออ แว่นนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอออันนี้แหละอันนี้เขาท่าสุด อร่อยไหมครับทำไมกินอย่างเดียวเลย
โตโน่อ่าน
น้ำหนัก
คนเร็ว
อะไรนะ พี่โน่ไม่ได้บันทึกเอฟเฟกต์ไว้หรือเปล่าคะโอ้ยอย่าว่าแต่บันทึกเอฟเฟกต์เลยครับ เพิ่งใช้เอฟเฟกต์วันนี้แต่ <laughs> เงียบเหงามากพี่คิดถึงนะครับคิดถึงเหมือนกันครับ
อืม
หมี เงียบมากครับผมก็ไม่รู้ว่าข้างนอกมันเสียงดังไหมเพราะผมไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย พี่เมย์ผมก็ยังไม่ได้เจอเลยคิดถึงทุกคนแล้วก็ เวลาคุยงานก็คุยกันทางไลน์ซูมเอาอย่างเดียวอะไอ้อะไรนะ
อืม
ซูมอะไรนั่น เมื่อไหร่จะได้ดู เอ็ม วี ครับพี่โน่ เอ็ม วี ตอนนี้ตัดต่ออยู่นะครับก็น่าจะได้ดูประมาณเดือนพฤษภาคม
เพลงอะไร
ใกล้แล้วล่ะ
คะ
เพลงอ้อมแขนที่ไม่มีจริงครับ
แต่อยากให้ทุกคนรอดูนะคะทุกคนจะต้องชอบ
อืมเออเพลงนี้จริงๆก็
หึ
มันก็เหมาะกับ เชี่ยวเงินอยู่นะ
<laughs>
<laughs> โดนขัดขวาง ความรัก พี่โน่ปีนี้มีคิวว่างไหมคะโอ้โห ตอนนี้พระจันทร์แดงก็ หยุดถ่ายไปเลยนะครับ ใกล้จะปิดแล้วตอนแรกว่าจะไปถ่ายปิดที่เชียงใหม่แต่ว่าพอเชียงใหม่ก็ระบาดหนัก จริงๆก็ระบาดหนักทั่วประเทศแหละก็ เอาไว้ก่อนนะครับก็ได้แต่อ่านบทแล้วก็ทำการบ้านอย่างเดียว เที่ยวหล่อมากชอบ ครับก็ แอบเที่ยวเงินด้วย หล่อแต่มันดื้อมากเลยครับแล้วก็กวนมากด้วยวันนี้ ก็หนีออกไปอีกแล้ว พี่เห็นตอนกำลังหนีพอดีเลยตอง
จริงเหรอ ตอนมุดรั้ว
ใช่ คือว่าตัวมันติดตัวมันติดรั้ว เหลือไอ้ขาออกข้างเนี่ยยังไม่หลุดมันก็ดิ้นดิ้นดิ้น
อ๋อ
ยามเขาก็ไม่กล้าจับมัน
โตโน่โตโน่เอาแว่นออกได้ไหมอยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้า
ติดตรงไหน ครับ
โอเคเราให้ต่อแล้วพอมันออกไปได้ครึ่งตัวแล้ว
เป็นไงที่คาด นี่แหละก็เลยไปเจอ
ตัว
แล้วก็ขี่มอไซค์ตามมัน ปล่อยมันวิ่งไป แล้วมันก็ไปที่สวนแล้วก็แต่เรียกมันก็มานะ มามาหาเราพอเรากำลังจะจับมันมันก็วิ่งหลบไปต่อ ก็ ก็เข้าใจอ่ะมันก็คงจะแบบ อยากไปหาเขาอยากไปเจอ สาวมันอะไรเงี้ยก็เข้าใจแหละอืมแต่ว่ามันดื้อเกินไป เอาไว้ไว้ในบ้านหมาก็ร้องก็ตะกุย อืม ก็เลยคิดว่าเออ
อืม
เดี๋ยวจะให้ช่างมาซ่อมรั้วดีๆวันพรุ่งนี้เพราะว่า รั้วที่ซ่อมเองเอาไม่อยู่ครับ ใครอยากให้ผมโกนหนวดกดหนึ่งนะครับใครอยากให้ผมไว้หนวดต่อไปกดสองนะครับ
เออโหวตโหวตโหวตดีกว่ามีคนบอกว่าหนังพี่โนออนเมื่อไหร่คะ
ส้มปลาน้อยใช่ไหมครับ เป็นภาคสอง
ใช่
เนี่ย ก็น่าจะ ที่ได้ฟังจากพี่หม่ำน่าจะประมาณหกมิเอ้ยไม่ใช่ครับช่วงเดือนมิถุนา ถ้าไม่เลื่อนนะครับ ประมาณมิถุนาถ่ายจบไปครับ
อืม หนึ่งคือไว้หนวดหรือหรืออะไรนะ
โกนหนวดหนึ่งคือโกนหนวด
หนึ่งมาเยอะกว่า
ใช่
หนึ่งคือโกนหนวด
ได้เลยนะก็ดูท่าหนึ่งเยอะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปโกนแล้วกันครับ ไปโกนเลยไหมล่ะต้องรอหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวไปโกน ต้องก็ตอบคำถามกับแฟนๆไปก่อนไง
โอเคแล้วจะตั้งโทรศัพท์ไว้แบบเนี้ยเหรอ
ก็ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวค่อยโกนก็ได้งั้นพรุ่งนี้เราไลฟ์กันอีกไหม
ได้
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้โกนหนวดมามาคุยวันนี้เอาแบบสกปรกสกไปก่อนสกปรกไปก่อนนะครับ
ไม่สกปรกเหรอ
แล้วก็มีเรื่องเศร้า คือตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ย เชียร์มวย มวยก็แพ้
อืม
เชียร์บอลบอลก็แพ้ คือมัน มืดมน จริงๆ
เฮ้ย
คือรู้สึกเศร้ามากหดหู่มาก ทีมอื่นเขา รอคอยแชมป์กันมา เต็มที่ก็สิบกว่าปี ทีมพี่สามสิบกว่าปีแล้ว ใจก็อยากไปทำไมเราไม่ไปเลือกเชียร์ตอนแบบทำไมตอนเด็กๆเราไม่ไปเลือกเชียร์ทีมเก่งๆวะทำไมไม่ไปเชียร์พวกแบบ ทีมที่มัน
แล้วเลือกแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้เหรอ
มันเปลี่ยนไม่ได้นะ จริงๆฟุตบอลเนี่ยยิ่งกว่าแบบ คือถ้าเรารักไปแล้วเราจะรักเลยเอ้า เฮ้ย
อืม
ตอนนี้หนีออกจากบ้านบ้างไหมเนี่ย
หนีหนึ่งครั้ง
นี่หนึ่งครั้ง
ใช่ไหมคะหนูไปท่องโลกใช่ไหมคะ
เกือบรอบหมู่บ้านอ่ะพี่โน่วิ่งตาม
แต่ไม่เป็นไรโตโน่เขาแพ้แล้วก็จบแล้วก็ผ่านไปแล้ว
ก็เข้าใจแต่ว่านี้เรา เราให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจคนมาเยอะแล้ว อันเนี้ยเราอยากจะแชร์ความรู้สึกจริงๆของเราด้วยว่ามันก็เจ็บปวดนะ กับการแบบ
อืม
เอ่อมวยที่ชอบทำไมเราไม่ไปชอบคนที่ชนะแบบ ตลอดหรือว่าชนะเก่งมากๆเราทำไมต้องไปชอบพวกแบบ ก็รู้ว่ามันจะมีโอกาสแพ้มากกว่าชนะแต่เราดันไปชอบแบบนั้นน่ะ แล้วพอถึงเวลาจริงๆเรามันแพ้ขึ้นมา คือมันจะชนะ นานๆทีอ่ะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแต่ว่ามันเปลี่ยนใจไม่ได้มันชอบไปแล้ว ล่าสุดก็โดนน็อกไปโดนต่อยสลบเลย ชื่อว่าฮอกเก้มัส ทุกคนไปพิมพ์กันได้นะครับคือเขาเป็นนักมวยข้างถนนมาก่อน ล่าสุดนี้เขาชกกับ แชมป์ที่แบบแข็งแรงมากๆก็โดนต่อยน็อก
มีคนบอกว่าผมเห็นซอนร้องไห้หดหู่มากครับ
อืมก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละอืมก็ ทีมที่มันแพ้
ทำไมโตโน่ดู
อะไรนะครับ
ทำไมโตโน่ดูเศร้าจังเลย ไม่หดหู่นะไม่หดหู่
แต่ว่าก็อะไรเพราะอย่างน้อยผมก็ มีเสื้อตัวนี้ครับ
ได้มาจากไหนคะ
สั่งมาจากทาง eBay ครับ
เท่าไหร่คะแพงไหมคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
โอ้ มันค่ะ
ไม่ได้ค้างผมไม่ได้ขยับ
อ๋อ <laughs> นึกว่ามันค้าง โห
แล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างอะทุกคนแบบเคยมีทีมที่เชียร์ไหมกีฬาที่ชอบไหมหรือว่าแบบ ในช่วงโควิดทุกคนทำอะไรกันอยู่ต้องทำอะไร อะไรคือสิ่งที่ต้องชอบในช่วงโควิดเนี้ย
อะไรคือสิ่งที่ชอบ
สั่งของทางอินเทอร์เน็ตสั่งเสื้อผ้ามา อืม
เอ่อจริงๆไม่ได้ชอบเพราะว่าอยากทำงานมากกว่า ไม่ชอบ อืม แต่ก็ก็ก็รู้ว่า ว่ามันมีเหตุมีผล แต่ถามว่า
อยาก ฝากอะไรถึง
เรียกว่า อะไรนะ
มีอะไรที่แบบเรา แบบ เป็นห่วงเป็นพิเศษหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
ต้องเก็บเงิน เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้รู้ว่าแบบ ต้องเก็บเงิน ให้ดี อืม เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ณิชาเกิดมายังไม่เคยเกิดสถานการณ์ที่แบบทำงานแล้วมันมีสิ่งอื่นที่เราควบคุมไม่ได้มาเกิดขึ้นแบบนี้เลยอ่ะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โอเคได้เรียนรู้ว่าสถานการณ์แบบนี้ ควรจะแบบเรียนรู้ว่าเราต้องมีเงินเก็บเอาไว้เพื่อแบบ สิ่งที่มันไม่ที่เรา ไม่สามารถรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าอะไรเงี้ย อืม ก็น่าจะชอบตรงนี้มั้งทำให้รู้กับถ้าชอบก็ได้ดูหนังเยอะ
อืมแล้วมีหนังอะไรนี่ไงคนดูเราต้องหลายพันคน ลองแนะนำหนังที่แบบ ณิชาชอบแล้วก็ให้แฟนๆเราไปดูหน่อยสิ
อืม
ส้มผักเสี้ยน กำลังจะมีมีหนังทาง Netflix นี่
ก็ Ghost Lab Netflix Ghost Lab วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาโตโน่จะดูหรือเปล่า
ดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ดูแบบ
เล่าแบบเกิดให้ฟัง เรื่องราวเกี่ยว
ไหม ไม่บอก เกี่ยวกับคุณหมอสองคนที่พยายามจะพิสูจน์ว่า ชีวิตหลังความตาย ซึ่งนั่นก็คือผีมีจริงหรือเปล่า
อืม
คุณคิดว่ามีไหม คุณโตโน่
ผมว่ามีว่ามันคงไม่ได้มีแค่เราหรอกอืม คงไม่จบแค่แบบตายไปแล้วมันก็จบทุกอย่างมันคงไม่ใช่หรอก แต่มันไม่ได้สำคัญอะไรอ่ะสำหรับ ผมนะไม่ได้สำคัญว่าโลกหน้ามันจะเป็นยังไงมันสำคัญที่โลกนี้แหละ ว่าในตอนที่
อืม
ยังได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่เราทำอะไรบ้างอืม เราทำอะไรเพื่อใครบ้างเราทำอะไร ให้ใคร บ้างผมว่าสำคัญสำคัญกว่าแบบทำอะไรเพื่อที่จะได้ไป สวรรค์ไปเพื่อที่จะได้ไปนรกอะไรเงี้ยผมว่าสำสำทำตรงนี้สำคัญมากกว่า ทำให้คนยิ้มเราก็เห็นเขายิ้มเลย ใช่ไหมทำให้คนเสียใจเราก็เห็นเลยว่าเขาเสียใจ อืมก็สำคัญที่ ปัจจุบันมาก อย่างน้อยๆเราไม่รู้ว่า ผีมีไหมหรือว่าโลกหน้ามีจริงไหมแต่เรารู้แล้วนี่ว่าโลกนี้มันมีอยู่ แล้วทำไมไม่ช่วยกันทำให้โลกนี้มันดีถูกไหม เออ
อืม
ก็เลยคิดว่าให้ความสำคัญกับกับโลกที่เราอยู่ตรงนี้ มากกว่า ส่วนผีจะมีหรือไม่มีก็ ต้องถามใครด้วย
นะ
ก็เห็นเขากำลังดังนี่
ใครนะ
พี่ไข่ไง ไอ้ไข่อะ
อ๋อพี่
อืม
ไผ่ วันก่อนนิชาเพิ่งดูเรื่อง I am Legend อีกรอบ แล้วนิชารู้สึกว่า
เหมือนไหม
เหมือนตอนนี้มาก
เออพี่กลัวไหมกลัวมันจะ
ก็กลัวแต่แต่อย่างหนึ่งก็ทำให้รู้ว่า ยัง แต่มันก็แย่พอกันอะรู้สึกแบบ อันนี้มันค้างหรือโตโน่นิ่ง
นิ่งผมตั้งใจฟัง
<laughs>
ค่อยได้คุยกับ
เออ
นี่มีคนมาคุยกับเรา สามพันกว่าคน อืมนานๆทีได้คุยกับคนเยอะขนาดนี้มาก่อน ต้องกำลังพูดอะไรอยู่นะ
พูดถึงหนังไง
ไอแอมเลย
อืม
เออแล้วแล้วพวกเรามีหนังอะไรแนะนำไหม ทุกที่ ฟังกันอยู่เนี่ย
อืม นั่นสิ
พิมพ์มาบอก ผมจะได้ ไปเปิดดูครับอืม
มีคนบอกว่าติดตาม YouTube พี่นิชา นิชาไม่มี YouTube นะ ไม่มี YouTube ของตัวเอง มีคนถามว่าพี่ห่วงไหมเวลาน้องนิชาเซ็กซี่ <laughs>
ก็
ไม่ ไม่หรอก
ก็นี่ตามไม่อะไรที่มันไม่ไม่ถูกนี่ถูกไหมหมายถึงว่าแบบ ไม่ได้ไป ก็แต่งชุดเซ็กซี่ก็แต่ง ก็ สวยแต่งไปเถอะอืมแต่ถ้าอะไรที่มันแบบเกินไปหรือเกินพอดีอะไรเงี้ย แต่พี่ว่านิชามี นิชาคิดได้อยู่แล้วอ่ะอืมก็เลยค่อนข้างจะไม่ได้
มีคนแนะนำหนังเรื่องวินเซนโซ
เออวินเซนโซเหรอ
แล้วก็เรื่อง โคโลเนียเหรอ Shadow and Bone โอ้
ทำไมต้องเห็นนะไอ้พี่
ไม่เห็นเหรอ
เออ หรือว่าพี่ทำไม่เป็นวะ อ๋อหมดแล้ว
ดีมาก สุดยอด
เฮียดูโดราเอมอนสิ
นิชาดูแล้ว นิชาดูแล้วสนุกนะ มีเรื่องรถไฟผีด้วย
เจ้าเขาใหญ่มีรูปครูไหมคะ ผมคิดว่าคุณน่าจะว่ามีรูปคู่ไหมคะใช่ไหม
ฮะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
<laughs> มีรูปคู่ไหมนะ มีนะ
มีเหรอ
มี
หรือว่าในระหว่างที่แบบ เราต้องอยู่ในบ้านโครงการอ่านนิทานกลับมาดีไหม จะมีคนฟังไหมถ้าพี่มาอ่านนิทานเหมือนเดิม
ก็คงมีนะคราวนี้จะอ่านเรื่องอะไร
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
โอ้ อืม
เด็กๆสมัยนี้เขายังอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ไหม
ไม่รู้อ่ะ นิชาไม่อ่านอ่ะ
กี่ปีคะสิบปีครับ สิบปี ย้อนดู Game of Thrones ผมมีผมคิดเหมือนกันนะว่าจะกลับไปย้อนดูแต่ว่า ผมดูไป
ดูไป
รอบแล้วอะ
โอ้ยโตโน่เออเหมือนกัน มีคนบอกพี่โน่ลงรูปบ่อยๆหน่อยค่ะ
ช่วงใจมันหดหู่อะครับ บอลก็แพ้มวยก็แพ้ผมไม่รู้ว่าจะเอารูป ของความแพ้แพ้ลงไปยังไง
ทุกคนคิดถึงแหละมั้ง
พี่โน่ไม่ไลฟ์หาพี่ฤทธิ์หน่อยเหรอก็ ล่าสุดเห็นข่าวฤทธิ์ เหมือนกันนะที่ฤทธิ์ไปฉีดยาไปฉีดวัคซีนแล้ว ใช่ไหมไปฉีดวัคซีนโควิดอ่ะก็ดีใจที่อืม น้องได้ไปฉีดแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันเรื่องของคลินิกของฤทธิ์อืม
อืม
น้องโฮมมาเล่าให้ฟังสิครับเออน่าสนใจนะ
อืม
น้องโฮมน่าสนใจ จะมีละครกันอีกไหมคะ อืมผมว่า น่าจะอีกนานเหมือน
โตโน่เดี๋ยวณิชามา คุยกับทุกคนแป๊บหนึ่ง ขอไปล้างมือก่อน
ต้องต้องเดี๋ยวโตโน่ต้องไปคุยเรื่อง มีเบอร์โทรศัพท์โทรมาสงสัยจะเป็นช่างเดี๋ยวโตโน่คงต้องไปแล้ว
งั้นณิชาไปพร้อมเลยดีกว่า
ครับคิดถึงทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะรักนะครับ
บายบายค่ะทุกคน